แดดตอนเช้าประมาณเก้าโมงนี่คือแท้งสามร้อยสีดำที่เงาฉ่ำเงาตาแตก
Rock the party non-stop like this. Gotta rock the party non-stop like this. Gotta rock the party non-stop like this. Everybody get down, everybody get down. Rock the party non-stop like this. Gotta rock the party non-stop like this. Gotta rock the party non-stop like this.
คันนี้นะฮะทำงบประมาณเนี่ยสามแสนบาทจัดเต็มทุกจุดจริงๆอ่ะนี่คือแท้งสามร้อย เอฟ ซี ผมตัวจริงครับ wrap ใสกันรอยที่ผมบอกตอนเปิดคลิปไปเลยว่าเงามากฉ่ำมากเป็นฟิล์มใสกันรอยที่ผมแนะนำราคาเนี่ยไม่สูงมากแล้วก็เป็นเกรดที่ดีรับประกันดีๆเนี่ยนี่เลยฮะ ที พี ยู ตัวท็อปสุดราคาเนี่ยเก้าหมื่นห้าพัน บาทรอบคันเลยนะคือได้ความฉ่ำความเงาบวกกับการรับประกันที่ดีเนี่ยห้าปีมี service อะไรให้ครบเซตเลยนะฮะรายละเอียด detail คันนี้ก็ทำเหมือนแท้งวัยรุ่นดูไบที่เราทำครับและไฟหน้าเป็นไฮบริดโอ้ยฉ่ำมากครับมันดูเท่อะปกติเดิมๆมันก็จะเป็นสีขาวธรรมดาธรรมดาเราเพิ่มความเป็นไฮบริดให้กับตัวรถแต่เครื่องเป็นดีเซลนะแต่แค่ทำให้มันเหมือนรถไฮบริดไฟตัดหมอกทำไปจุดตัดคิ้วตรงนี้ปกติเป็นสีเทาเราพยายามทำให้รถเนี่ยคุมโทนนะครับป้ายแดงเหมือนคนทาปากแดงหล่อหน่อยกระจังหน้านะครับครอบไฟตัดหมอกก็ wrap ไปทุกจุดด้านท้ายครับ wrap ไฮบริดไปก็จะจะชาดำๆแต่เป็นสีเดียวกับด้านหน้านะไฟเดิมเป็นสีแดงตัวหนังสือ โฟร์ ดับเบิลยู สองจุดสี่ ทำให้เรียบร้อยตัวสามร้อยด้านนี้ก็จะทำให้เรียบร้อยพร้อมสติกเกอร์ยันความแรงนะครับแล้วก็น้องครีมใส่เข้าไปส่วนรายละเอียด body เนี่ยประมาณนี้นะครับไม่ได้ยุ่งเลยคันนี้เดิมๆ original เลยนะครับโหลดไปสองนิ้วครึ่งนะเป็น step ที่ เอฟ ซี ผมบอกว่าพี่นนท์จัดเลยเอาให้แบบเหมือนเลยโช้คหน้า Queen Series มาพร้อมสปริงปรับสิบหกมีปีกนกด้านหลังมาพร้อมสปริงปรับแปดตัวโหลดเนี่ยระยะโหลดเราจะเซตยางกระแทกให้แบบคือไม่ยันอ่ะโดดได้นั่งเจ็ดคนได้นะครับล้อครับ วี เอฟ ศูนย์ สี่ อี เหมือนผมปะเหมือนล้อใส่อะแดปเตอร์ครับ เอฟ ซี ผมบอกอยากได้ให้เหมือนพี่นนท์ก็ต้องจัด fitment ให้ตัวล้อเนี่ยปิ่มๆออกมาหน่อยแต่หน้ายางเนี่ยไม่ล้นออกมานะใส่ไปเรียบร้อยน็อตแท้อะแดปเตอร์ต่างๆเนาะใส่ครบเซตคันนี้เพิ่มเติมแผ่นใต้ท้องครับนี่ option สวยนะของเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหล็กแล้วก็หยุดเลยแค่นี้แค่ข้างหน้าตรงกลางท้ายเนี่ยไม่มีของ option ที่ผมใส่เนี่ยเพิ่มด้านหน้าเพิ่ม texture มานิดนึงให้เห็นตัวหนังสือแล้วก็มี detail มีช่องลมต่างๆแล้วก็ยื่นไปด้านหลังไปถึงเกียร์เลยยาวมานี่เลยนะของเดิมไม่มีนะแล้วก็จะกันกองดีเซลตรงนี้ด้วยคือผมโหลดแล้วไปลุยได้อะถ้าไม่มีแผ่นใต้ท้องเนี้ยบอกเลยพังแน่นอนหนักกว่าเอเวอเรสต์อะแตกแน่นอนพวกกองพวกเกียร์อะไรต่างๆเนาะเพราะแท้งเนี่ยท้องเกียร์เขายื่นกว่านะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส เหมือนกันนะครับลูกค้าบอกว่าอยากโชว์ความเท่ของล้อครับล้ออะไหล่โชว์ลวดลายไม่ใส่ฝาครอบนะฮะแล้วก็มีอะแดปเตอร์ตรงกลางเนี่ยปิดรูดุมให้ด้วยครับมีกล้องใส่ได้เหมือนเดิมล้อลาย วี เอฟ ศูนย์ สี่ อี สีดำเงากับยางโตโย ไอ ที สาม โชว์ด้านหลังแบบนี้หล่อมากจุดปิดตรงนี้นะครับของเดิมเนี่ยจะเป็นฝาแค่ตรงกลางใช่ปะผมทำได้หมดนะมีปิดฝาตรงนี้ก็ได้แต่จะไม่โชว์ลายล้อหรือจะเอาออกแล้วใส่แบบนี้ก็ได้น็อตสามตัวมีน็อตกันขโมยให้หนึ่งตัวเพราะว่าน็อตกันขโมยเนี่ยจะต้องมีไม่งั้นเดี๋ยวโดนขโมยล้อได้คือขันได้แค่สองตัวเท่านั้นแต่อีกตัวหนึ่งจะเหมือนน็อตล้อที่เป็นบล็อกเบอร์เดียวกันนี่คือบล็อกกันขโมยแบบนี้อ่ามันก็จะมีการขโมยผมจะใส่ไว้ให้ด้านหลังตรงนี้นี่นะครับน็อตเดิมที่มีการขโมยของเขาจะใส่ไม่ได้เพราะน็อตมันใหญ่เห็นปะเราก็จะแยกไปให้นะครับแบบนี้นี่ของเดิมฝาปิดนี่คืนให้นะครับ แล้วก็เพิ่มกล้องครับ เจ็ดสิบ ไมล์ ถือที่ร้านเราก็เป็นตัวแทนครับ หลายท่านก็ถามตัวไหนดีรุ่นไหนดี เจ็ดสิบ ไมล์เขามี product เยอะมากเนาะ ถ้าผมแนะนำก็ตัวท็อปสุดเลย เอ แปดหนึ่งศูนย์ หรือ เอ ห้าหนึ่งศูนย์ ก็ได้นะครับสองรุ่นนี้พอแล้วมีแค่เลือกระหว่างกลางคืน โฟร์ เค กับไม่ โฟร์ เค นั่นเอง ที่เหลือมันคล้ายๆกันหมดแหละ รักรถและอยากจะแต่งรถคิดถึง Auto Glam ครับ เช่นเคยครับ ชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิม สวัสดีครับ
Rock the party non-stop like this. Gotta rock the party.